ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เขตจังหวัดระนองแล้วนะครับ เข้าสู่เขตจังหวัดระนองนะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ นะครับ
เดี๋ยวไหนเก่งกว่าเพื่อนก็
ครับก็สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ อ่าเข้าสู่เขตจังหวัดระนองแล้วนะครับ
นี่ไงทีมนี้มาจากไหน
ทีนี้ของสุขสำราญครับ
เขตอำเภอสุขสำราญนะครับ เข้าเขตอำเภอสุขสำราญสุขสำราญนะครับ จังหวัด
มาจากไหน
ระนองนะครับ
อันนี้กู้ภัยใหม่มาใหม่
อ่ะพี่
อาสา
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่บอกบอกอ่าพี่น้องเราด้วยนะครับ ฝากบอกด้วยนะครับ พี่มาจากหน่วยไหนนะครับ
ครับผมผมผมอยู่คุระ ชุดนี้จะเป็นของกู้ภัยสุขสำราญของจังหวัดระนองครับ
อ๋อ
เรียนมารับช่วงต่อจากคุระบุรี
ครับผม
ชุดผมจะเป็นฝั่งคุระบุรีครับแต่ว่าจะตามไปส่งหลวงตาที่วัด
ที่วัดเลยใช่ไหมครับ ครับผมสาธุครับ
มีเด็กหนึ่งลูก
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ สาธุสาธุครับ
นายก็ส่งถึงวัดเลยนะครับ
ด้านหน้านี้นะครับก็จะมีอาอาสานะครับ กู้ภัยนะครับสุขสำราญนะครับได้ กวาดถนนนะครับ ให้หลวงตานะครับระนองอ่ะ เก้าสิบห้ากิโลนะครับ
หกสี่ศูนย์สี่กุ๊กหนึ่ง สี่ศูนย์สี่เดี๋ยวท่านหลังท้ายรถของเขานะต้องนำหน้าให้งานกับกำลัง
ตอนนี้เข้าเขตอำเภอสุขสำราญนะครับพี่น้องญาติธรรม สาธุสาธุครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงน้ำแดงเอาไปเลี้ยงน้ำแดงค่ะ
สี่สอง
เอาไปเลี้ยงไว้ข้างใต้นะคะ
สามห้าวสี่สองตามที่ถึงวัดสวยงาม
เดี๋ยวตัวแล้วก็ลูกผมเลยไปรับแม่อาจารย์รู้เลยใช่ไหม
ไปไม่ได้ไม่ได้ไปรับแม่อาจารย์ที่ไปเอ่อกองพี่นก พี่นกเด็กที่ตกตีนอย่างนี้
อ๋อ คือ กล้องอาจารย์เพื่อ
ก็ต้องต้องเซ็ตก่อนนะ เซ็ตจาก กองพี่นก
อ๋อ
โอ้มันรับกองพี่นกไปแล้วเมื่อวานนะซึ่งเราไม่รู้
สอง ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ลงน้ำที่ด่านหนึ่งลำครับเมื่อกี้
ลงที่ด่านนะพี่เนาะ
ครับด่านตรวจโควิดหนึ่งลำ
อ่าเมื่อกี้อ่าลงน้ำนะครับที่ด่านตรวจโควิดนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับหนึ่งคันรถนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ
เอาผ้าใส่มือเลยครับผ้าเก็บใส่มือเลยครับ ใส่มือให้หลวงตา
ใส่มือถือไว้เลยค่ะผ้าใส่มือถือไว้
เอาวางไว้บนแขนนะครับนี่ เอาวางบนแขนครับผมครับสาธุครับสาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
ยก
ให้ยกน้ำด้วยนะครับ สาธุครับ
สาธุอนุโมทนาบุญเยอะด้วย
แสดงว่ารถตู้มี
ค่ะ จ้า
แต่ที่ปีนี้มีรถอาสา รถกระบะสองคันพร้อมด้วยอาสาก็คือร่วมผู้ไปสำราญยี่สิบนี่
นี่ นครพนมก็ได้มีรถสองล้อไป อ๋อ เดี๋ยวกลับรถรถหกล้อเลย
เดี๋ยว สี่สี่หกรถท้ายขบวนขึ้นมาเลย
ไปเราจะประสาน
ชีวิตของสุขสำราญนี่ใช้หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ หนึ่งสี่หกห้าศูนย์ เขาไม่ได้ใช้เอ่อเจ็ดห้า
เดี๋ยวครับทีมงานของสำราญใครเป็นหัวหน้าชุดก็เดี๋ยวให้มา เข้าไลน์กับทีมงานของสำราญด้วยนะครับ เดี๋ยวทีมงานจะได้ประสานทางไลน์
น้ำกินน้ำไม่ครับ นี่ในรถนี่ก็มียังอยู่ในกระติก ท้ายรถของเราก็มี ผู้ไปทำงานด้วย นก มีก็ไม่ทันได้จับ
ติดต่อไม่ค่อยได้ แล้วช่วยทำงานช่วยเรา เออเดี๋ยวจะมีทีมงานของหลวงตานะชื่อพี่วิทย์จะประสานงานร่วมกับ ทีมงานของทีมทำงานต่อใช้ช่องหนึ่งสี่สี่หกห้าศูนย์ต้อง
ต้องครับผมต้องหนึ่งสี่สี่หกห้าศูนย์เลยครับ เพราะว่าถ้าไปใช้หนึ่งหกแปดมันจะไปตีกับเมืองระนองครับ
ครับ เราก็ใช้ช่องเดียว อ๋อ ครับ แปดสองเจ็ดครับ ช่องหลักของเขาใช้ใช้ทั่ว คือไม่
ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งและกดติดตามไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับขอฝากพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ
ต้องมารับ
ได้เข้าไปติดตามรับชมนะครับทั้งสองช่องนะครับ